ยุคใหม่ที่ยังต้องรอชัยชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประเดิมเกมแรกหลังยุครูเบน อโมริม ด้วยการทำได้เพียงบุกไปเสมอเบิร์นลีย์2-2 ชนิดที่แฟนบอลลุ้นกันจนตัวโก่งครับ เริ่มเกมมายูไนเต็ดพยายามคุมเกม แต่กลับโชคร้ายสุดๆ ในนาทีที่ 13 เมื่อลูกครอสของเจ้าถิ่นไปแฉลบไอเดนเฮเวนกองหลังดาวรุ่งเข้าประตูตัวเองไปแบบงงๆ ทำให้เบิร์นลีย์ออกนำก่อน 1-0 แม้หลังจากนั้นลิซันโดร มาร์ติเนสจะส่งบอลเข้าก้นตะข่ายได้ แต่ผู้ตัดสินริบคืน เพราะมองว่ามีการฟาวล์ใส่คายวอลเกอร์ไปก่อน จบครึ่งแรกผีแดงตามหลังอยู่ 1 เม็ดครับ เข้าสู่ครึ่งหลังหนังคนละม้วนครับ เบนจามินเชสโกกลายเป็นพระเอก รัว 2 ประตูรวดในนาทีที่ 50 และ 60 พลิกให้ปีศาจแดงแซงนำ 2-1 ท่ามกลางเสียงเฮลั่นของแฟนบอลทีมเยือน แต่ดีใจได้ไม่นาน นาทีที่ 66 ไจดอน แอนโทนีตัวสำรองของเบิร์นลีย์ก็แผลงฤทธิ์ปั่นโค้งสุดสวยเสียบหน้าต่างเข้าไปให้เจ้าถิ่นตีเสมอเป็น 2-2 ช่วงท้ายเกมยูไนเต็ดโหมบุกหนัก เชียร์เลซี่ ดาวรุ่งที่เพิ่งลงมาเกือบเป็นฮีโร่ แต่ลูกยิงของเขากลับพุ่งไปชนคานอย่างจัง จบเกมแบ่งกันไปทีมละแต้มทำให้แมนยูไนเต็ดพลาดโอกาสสำคัญในการแซงขึ้นที่ 4 อย่างน่าเสียดายครับ สถานีต่อไปยูไนเต็ดมีคิวหวด FA คัพกับไบรตัน แฟนผีคิดเห็นยังไงครับ ด้วยขุม